สวัสดีเมีย ดูเหมือนกำลังสนุกอยู่เลยนะ ว้าวเมียช่างน่าประทับใจจริงๆ ยังไงก็ระวังหน่อยนะ โอ้ไม่ระวังเมีย แย่แล้วเมีย เป็นไรไหม เธอทำท่อแตกตอนที่ตกลงมา ตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมบ่อแล้ว เราต้องเรียกแมฟริก จะรีบกลับมานะเมีย สวัสดีลิตเติ้ลแมฟริก
You.
ทำไมเศร้าจังเลย
Whoa, whoa.
โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอหวังให้แทมโพลีนจะทำให้เธอลอยขึ้นในอากาศและบินได้
那
ฉันมั่นใจว่าเธอจะจัดการมันได้ในท้ายที่สุดนะ
没有？
เจ้าหนูน้อย ฉันมีงานให้เธอนะ เมียกำลังบินโชว์หมุนตัวอยู่ แต่ดันลงไปติดอยู่ในบ่อ และน้ำกำลังจะท่วม เธอไปตามความช่วยเหลือมาเร็วๆเลยได้ไหม เมีย เธอยังอยู่ไหม บ่อถูกน้ำท่วมไปครึ่งหนึ่งแล้ว มาฟริก เราควรตามใครมาช่วยเมียกันดี
Hmm.
ไมโลและมิช ใช่แล้ว ไปตามพวกเขากันเถอะ สวัสดีเจ้ารถมอนสเตอร์เครน มีบางอย่างเกิดขึ้น ทุกคน ทุกคน ฟังนะทุกคนมาฟริกต้องการความช่วยเหลือ เมียกำลังติดอยู่ในบ่อที่น้ำกำลังท่วม ช่วยเธอหน่อยได้ไหม เยี่ยมงั้นไปกันเลย เธออยู่นั่นเร็วๆเธอใกล้จะจมน้ำแล้ว ไม่ต้องห่วงนะเมียมาฟริกมาช่วยแล้ว
Oh. So.
เกือบแล้วทุกคนใช้ตะขอเกี่ยวขึ้นมา ได้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เมียอย่าหล่นลงไปนะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะเจ้ารถเครน เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากเวลานายทำงานร่วมกัน ตอนนี้นายจะซ่อมท่อพวกนั้นยังไงดี โอ้เยี่ยมเลย
La la la.
แมฟริกเมียต้องการพาชมเมืองเพื่อขอบคุณน่ะ ในที่สุดนายก็บินได้นะมาฟริกขอให้สนุกนะ
Oh.
Whoa! Oh, ho, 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 ho. Yay!
โอ้มิดสนมากเลยนะ
Yay! Hey! Anbo Bibi!
สวัสดีมิรันดา
Lili Mali Babo! Yo! Bibi!
นั่นเสียงอะไรกัน
Oh!
เกิดอะไรขึ้นทุกคน
Sipa, tono.
เธอคิดว่าแผ่นดินไหวเหรอ
Ah.
โอ้
Ah.
เราควรออกจากตรงนี้นะ
Panama, ha,
เธอคิดว่ามันหยุดไหวแล้วเหรอมิแรนดา เธอไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วใช่ไหม โอ้ไม่ มันไหวอีกแล้ว ระวัง เราควรจะหาทางหนีเร็ว นายควรจะหยุดก่อนนะ และดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือแมวริก แผ่นดินไหวเมื่อกี้นี้นะแมวริก ไมโล มิช และมิแรนดากำลังตกอยู่ในอันตราย ออกไปดูว่าเราจะช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างไหม
Banana, banana, banana,
สวัสดีไมค์นายมาเร็วๆเลยได้ไหมเหล่า Monster Truck ต้องการความช่วยเหลือของนายนะ เยี่ยมไปเลย แมฟเวริกมาแล้ว ทุกคน
Anbo bibi lili mali babo.
ช้าๆหน่อยพูดอะไรเขาฟังไม่รู้เรื่อง
Nama ma
ใช่แล้วแมฟเว
ma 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 ma.
ริก มิรันดาติดอยู่ในนั้น เราจะทำไงดี
Ah, ma na, minama.
นายคิดว่าไม้สามารถช่วยได้เหรอ เอาเลยไม้ รีบๆทำก่อนที่แผ่นดินจะไหวอีก โอ้โอทุกคนไหวอีกแล้วรีบๆหน่อย มิแรนดาเป็นอะไรไหม ไม่ต้องห่วงแมฟเวริกและไม้กำลังจะเอาเธอออกมา
Oh,
เกือบแล้วไม้ ระวังไม้
Whoa.
ทำได้ดีมาก
Nama ma ma.
โอเคทุกคนตามแมฟเวริกไปเราต้องออกจากที่นี่ เรากำลังจะไปไหน
Ma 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 ba.
ขึ้นเขาเพื่อที่จะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของ Monster Town
Ma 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 ma.
ทำได้ดีมากทุกคน เธอจะปลอดภัยบนนี้จนกว่าแผ่นดินไหวจะหยุด พวกเธอช่วยมิรันดาเอาไว้ พวกเราทุกคนควรจะมีเพื่อนแบบเธอนะ ขอให้ปลอดภัยนะ แล้วเจอกันใหม่